สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก JSPRO แล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ HondaHRV นะคะ รถคันนี้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันกันค่ะ นี่นะคะเราสามารถสั่งเปิดจากสวิตช์เดิมหลังฝาท้ายนะคะ โดยกดลงไปไม่ต้องดึงหรือกระชากนะคะ นี่อ่าและเรายังสามารถสั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้ายนะคะ และเดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบกันด้วยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ ฝาท้ายลงนิ่มมากนะคะ และเรายังสามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดจากปุ่มรีโมทนะคะ โดยกดลงไปที่ปุ่มปลดล็อกสามครั้ง นี่ค่ะ ฝาท้ายจะปิดนิ่มและเงียบมากนะคะ เพราะว่าเราใช้ระบบกรอนดูดวนค่ะ รับประกันงานคุณภาพช่างที่นี่ติดตั้งมามากกว่า หนึ่งพัน คันค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตะให้ดูกัน นี่ค่ะ ทำงานอัตโนมัติเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเตะปิดให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะ อ่า และเรายังมีปุ่มสวิตช์ด้านหน้าคนขับ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ปุ่มเปิดจากสวิตช์ด้านหน้าคนขับนะคะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ โดยกดลงไป เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะคะ ก็จะมีไฟสีฟ้าแบบนี้ขึ้นมาค่ะ สวยงาม อ่า โอเค ก็มีสวิตช์ด้านหน้าคนขับนะคะ สวิตช์ด้านหลังฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมท แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ หากใครสนใจสามารถดูข้อมูลหรือว่ารีวิวเพิ่มเติมได้ที่เพจ พี ทู เอ็ม Auto Shop นะคะ หรือว่าเพจ JSPRO เพจเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าเราเน้นฝาท้ายไฟฟ้าที่เพจ พี ทู เอ็ม Auto Shop นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube JSPRO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ